สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะ วันนี้มาพบกับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยนะคะพี่ๆค่ะ EP นี้นะเป็น EP ที่ 32 วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะ ราคาจะเปิดอยู่ที่ 200 ทุกองค์ทุกรายการนะคะพี่ๆค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะ ขออนุญาตบวกเพิ่ม 50 นะคะสำหรับปลายทางนะ หรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนนะคะ น้องจะส่งให้ฟรีกันเลยนะคะพี่ๆค่ะน้องฝากพี่ๆ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยกันด้วยนะคะพี่ๆค่ะช่องทางการติดต่อของน้องนะยังคงเป็นเบอร์เดิมและไลน์เดิมนะ เบอร์โทรนะเป็น 0932701982 ID Line นะคะพี่ๆสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้ตลอดนะ ID Line นะก็เป็นเบอร์เช่นเดียวกันนะเป็น 0932701982 นะคะพี่ๆค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยเนาะน้องขออนุญาตซูมนะคะพี่ๆจะได้รับชมภาพกันแบบชัดๆกันเลยเนาะรายการที่ 1 จะเป็นพญาครุฑไม่ทราบที่นะคะพี่ๆค่ะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบแบบนี้นะเป็นงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้จะเป็นรายการที่ 1 รายการถัดไปเป็นรายการที่ 2 นะรายการที่ 2 จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่ๆค่ะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันได้เลยนะคะพี่ๆค่ะเป็นพ.ศ. 2473 นะรายการนี้จะเป็นรายการที่ 2 รายการถัดไปเป็นรายการที่ 3 นะคะรายการที่ 3 จะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะเป็นพ.ศ. 2500 นะคะมาพร้อมกล่องแบบนี้นะนี่นะคะพี่ๆค่ะให้รับชมกันแบบนี้เลยนะสวยๆกันเลยนะคะรายการนี้จะเป็นรายการที่ 3 นะ รายการถัดไปเป็นรายการที่ 4 รายการที่ 4 เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะเป็นเนื้อทองแดงเนาะสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกแบบนี้กันเลยนะพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่ 4 เราไปต่อรายการถัดไปนะจะเป็นรายการที่ 5 นะคะรายการที่ 5 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่ๆค่ะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกกันเลยนะเลี่ยมกรอบมาให้ยังหนาเลยนะคะพี่ๆค่ะยังหนายังสวยกันเลยเนาะรายการนี้เป็นรายการที่ 5 รายการถัดไปเป็นรายการที่ 6 นะรายการที่ 6 จะเป็นเหรียญคุกเข่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ๆค่ะเป็นเนื้ออาปาก้าเนาะเป็นพ.ศ. 2517 นะคะสวยๆแบบนี้กันเลยนะพี่ๆลองรับชมแล้วก็พิจารณากันดูนะ ชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะ รายการนี้จะเป็นรายการที่ 6 รายการถัดไปนะคะ เป็นรายการที่ 7 รายการที่ 7 จะเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะ เป็นพระพุทธชินราชพิษณุโลกอินโดจีนนะคะพี่ๆขา เป็นพระเปลือยๆแบบนี้นะ สวยๆกันเลยนะคะพี่ๆขา รายการนี้นะเป็นรายการที่ 7 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 จะเป็นเครื่องรางพระพิฆเนศนะ ผ่านการใช้งานมานะคะพี่ๆขา ตามคลิปที่น้องให้ดูเลยนะ รายการนี้นะเป็นรายการที่ 8 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 จะเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชเนาะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำหนาๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา พี่ๆท่านใดที่ได้ไปก็พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะ เป็นพ.ศ. 2518 นะคะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่ 9 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 10 รายการที่ 10 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นาคปกนะคะพี่ๆขา อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกหนาๆสวยๆแบบนี้กันเลยนะ ลองรับชมและก็พิจารณากันดูนะคะพี่ๆขา สนใจถูกใจสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้ตลอดเลยนะ หรือพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกแอดไลน์เนาะก็สามารถโทรเบอร์เข้ามาสอบถามน้องได้นะคะ พี่ๆท่านใดที่โทรเข้ามาก็ช่วยแจ้ง EP แจ้งรายการน้องกันด้วยนะ รายการถัดไปนะจะเป็นรายการที่ 11 นะคะพี่ๆขา รายการที่ 11 จะเป็นพระมเหสวนพิมพ์ใหญ่นะ เป็นพิมพ์สองหน้าแบบนี้นะคะพี่ๆขา อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำแล้วเนาะ รายการนี้จะเป็นรายการที่ 11 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 12 รายการที่ 12 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ๆขา เหรียญสวยๆ เหรียญสวย เหรียญคม เหรียญชัดนะคะพี่ๆขา ตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะ น้องรับประกันได้เลยนะคะพี่ๆขา พี่ๆท่านใดที่ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะพี่ๆขา น้องฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยกันด้วยนะคะพี่ๆขา รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 13 รายการที่ 13 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆขา อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำแบบนี้นะ พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆขา พี่ๆลองรับชมแล้วก็พิจารณาดูนะ 200 ทุกองค์ทุกรายการนะคะพี่ๆค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทาง เก็บเงินปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มอีก50นะ หรือพี่ๆท่านใดที่ พร้อมโอนสะดวกโอนน้องจัดส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆค่ะรายการถัดไปจะเป็นรายการที่14นะ รายการที่14จะเป็นพระบูชาเชียงแสนนะคะพี่ๆค่ะ นี่นะลองรับชมแล้วก็พิจารณากันดูนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่14นะรายการถัดไปจะเป็นรายการที่15รายการที่15จะเป็น หลวงปู่ทวดหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะ น้องให้รับชมกันแบบชัดๆกันไปเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้นะเป็นรายการที่15รายการถัดไปเป็นรายการที่16รายการที่16จะเป็นเหรียญพ่อท่านเขียวนะวัดหนองมนนะคะพี่ๆขา เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบแบบนี้นะคะพี่ๆขาเป็นงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะ ได้ไปพร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขาเป็นพ.ศ. 2513นะ รายการนี้เป็นรายการที่16รายการถัดไปจะเป็นรายการที่17นะรายการที่17จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบข้างเหรียญแบบนี้เนาะ พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆขาเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะพี่ๆขา ด้านหลังก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณแบบนี้เนาะ ราคานี้เท่านั้นนะคะพี่ๆขาขอคนที่รับได้เนาะไม่ปิดเล่นนะคะ รายการนี้นะเป็นรายการที่17รายการถัดไปจะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะเป็นปี2466นะคะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำหนาๆแบบนี้นะ เป็นงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกนะคะพี่ๆขาด้านหลังเขาก็จะประทับยันไว้แบบนี้นะ พี่ๆลองรับชมแล้วก็พิจารณากันดูนะ รายการถัดไปนะคะจะเป็นรายการที่19รายการที่19นะจะเป็นพระบูชาเป็นพระบูชาพระกิ่งนะคะพี่ๆขา รายการนี้จะเป็นรายการที่19รายการถัดไปเป็นรายการที่20นะคะ รายการที่20เนาะจะเป็นจอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆขา 200 ทุกองค์ทุกรายการนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 นะคะ พี่ๆขา หรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีนะ รายการถัดไปนะคะเป็นรายการที่ 21 รายการที่ 21 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆขา เป็นพ.ศ. 2484 นะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกแบบนี้นะคะพี่ๆขา ตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะ น้องรับประกันได้เลยนะคะพี่ๆขา รายการนี้จะเป็นรายการที่ 21 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 22 รายการที่ 22 จะเป็นพระสายวัดบางขุนพรหมนะคะ เป็นพระเนื้อผงเนาะ อยู่ในงานเลี่ยมกรอบแบบนี้นะคะ เป็นงานเลี่ยมกรอบกันน้ำนะ พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานกันเลยนะคะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่ 22 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 23 รายการที่ 23 จะเป็นพระขุนแผนพายกุมารนะคะพี่ๆขา สวยๆกันเลยนะ อยู่ในงานเลี่ยมข้างๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะ ให้รับชมภาพไม่ชัดกันยังไงก็กราบขออภัยพี่ๆ FC ที่น่ารักของน้องด้วยนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 23 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 24 รายการที่ 24 เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่เนาะ เป็นเหรียญพระปิดตาของหลวงพ่อคูณนะคะพี่ๆขา เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะ พี่ๆลองรับชมแล้วก็พิจารณากันดูนะคะพี่ๆขา สนใจถูกใจแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะ น้องขอคนที่รับจริงนะคะพี่ๆขา ไม่ติดเล่นไม่ติดจองนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 24 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 25 รายการที่ 25 จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่เผือกนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่ๆขา รายการนี้นะจะเป็นรายการที่ 25 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 26 นะ รายการที่ 26 เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เป็นเนื้ออาปาก้าเนาะเหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆขา ด้านหลังก็จะประทับยันไว้แบบนี้นะ พี่ๆลองรับชมกันดูนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 26 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 27 นะ รายการที่ 27 นะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะ มาพร้อมงานเลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขางานเลี่ยมกรอบกันน้ำเนาะด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่ 27 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 28 นะ รายการที่ 28 จะเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะพี่ๆขาเป็นพ.ศ. 2503 นะ เหรียญสวยเหรียญคมเหรียญชัดนะคะพี่ๆขา ตรงปกทุกองค์ทุกรายการนะ น้องรับประกันได้เลยนะคะพี่ๆขา รายการนี้นะจะเป็นรายการที่ 28 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 29 นะคะ รายการที่ 29 จะเป็นรูปหล่อพระชัยสำริดเนาะ200 ทุกองค์ทุกรายการนะคะพี่ๆขามีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 นะ หรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีกันเลยนะคะพี่ๆขารายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 30 รายการที่ 30 จะเป็นเครื่องรางพญาเต่านะคะ จะเป็นเต่าตัวเล็กๆน่ารักตะมุตะมิแบบนี้นะคะพี่ๆขา ใต้ท้องเขาก็จะมียันด้วยเนาะ นี่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 30 นะ รายการถัดไปเป็นรายการที่ 31 ค่ะ รายการที่ 31 จะเป็นพระปางอุ้มบาทนะคะพี่ๆขา สวยๆแบบนี้นะ พี่ๆลองรับชมแล้วก็พิจารณากันดูนะคะ ชื่นชอบยังไงสนใจถูกใจสามารถแอดไลน์หรือโทรเบอร์เข้ามากันได้นะ พี่ๆท่านใดที่โทรเข้ามาสอบถามนะคะ พี่ๆช่วยแจ้ง EP แจ้งรายการน้องนิดนึงนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 31 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 32 รายการที่ 32 นะคะ จะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขา สนใจถูกใจรีบจับจองมาเป็นเจ้าของกันได้นะ รายการนี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 33 รายการที่ 33 จะเป็นพระกิ่งนะคะพี่ๆ เป็นพระกิ่งนะ ให้รับชมภาพเร็วเกินไปพี่ๆสามารถคอมเมนต์กันได้นะคะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่ 33 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 34 นะ รายการที่ 34 จะเป็น พระขุนแผนนะคะพี่ๆขา เป็นพระขุนแผนเนาะอยู่ในงานเลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้นะ พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานนะคะพี่ๆขา น้องให้รับชมกันแบบนี้เนาะ นี่นะเป็น พระขุนแผนของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 34 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 35 นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 35 เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะ เป็นพระเนื้อผงนะคะพี่ๆค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะ เนื้อมันๆเนียนๆเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 35 รายการถัดไปเป็นรายการที่ 36 นะ รายการที่ 36 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโอ๊ตวัดจันเสนนะคะ น้องฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยกันด้วยนะ รายการถัดไปนะคะจะเป็นรายการที่ 37 รายการที่ 37 จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ เป็นพ.ศ. 2466 นะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 37 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 38 นะ รายการที่ 38 จะเป็นรูปหล่อฤาษีนะคะพี่ๆค่ะ รูปหล่อฤาษีไม่ทราบที่เนาะ ขออภัยกันด้วยนะคะพี่ๆค่ะน้องไม่ทราบจริงๆนะ ด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้นะคะใต้ฐานก็น่าจะเป็นเลข 3 นะคะพี่ๆค่ะ ลองรับชมแล้วก็พิจารณากันดูนะ รายการนี้จะเป็นรายการที่ 38 นะ รายการถัดไปเป็นรายการที่ 39 รายการที่ 39 จะเป็นพระกิ่งนะพี่ๆขาอยู่ในงานเลี่ยมกรอบกันน้ำพลาสติกหนาๆแบบนี้นะ พร้อมสวมใส่พร้อมใช้งานอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆขาลองรับชมแล้วก็พิจารณากันดูนะ สนใจถูกใจสามารถแอดไลน์เข้ามาขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องกันได้นะ รายการนี้เป็นรายการที่ 38 รายการถัดไปขออภัยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 39 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 40 รายการที่ 40 นะจะเป็นพระพุทธรูปปางนาคปกนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่ 40 นะ รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 41 นะคะ รายการที่ 41 นะจะเป็นของสะสมรูปหล่อมังกรนะคะพี่ๆขา เป็นของสะสมนะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆขา200ทุกองค์ทุกรายการนะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่ 41 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 42 รายการที่ 42 จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะคะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่ 42 รายการถัดไปจะเป็นรายการที่ 43 นะ รายการที่ 43 เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ๆขา น้องขออนุญาตปิดรายการที่ 43 เป็นรายการสุดท้ายของ EP ที่ 32 นะคะพี่ๆขาสำหรับช่องสาริกาพระเครื่องทั่วไทยก็ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกันด้วยนะคะพี่ๆขา วันนี้น้องมีพระเครื่องพระบ้านราคาแบ่งปันมาฝากพี่ๆ FC อีกเช่นเคย ราคาเปิดอยู่ที่ 200 มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 หรือพี่ๆท่านใดที่สะดวกโอนน้องจะส่งให้ฟรีนะคะพี่ๆขา สำหรับวันนี้นะน้องก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ